เด็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะครับหลังจากที่ตำแหน่งของเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่างลงเนี่ยก็มีกระแสข่าวหลากหลายมากฮะเกี่ยวกับเรื่องของว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่นะครับบางส่วนก็บอกว่าข่าวเนี่ยออกมาจากพรรคพลังประชารัฐบอกว่าจะมีการสลับเก้าอี้กันโดยให้ทางด้านของคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยไปนั่งเก้าอี้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ให้ทางด้านของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยไปนั่งเก้าอี้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแทนนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีข้อมูลจากแกนนำพรรคพลังประชารัฐออกมาปฏิเสธความเห็นในเรื่องนี้บอกว่าเป็นเรื่องที่หัวหน้าพรรคนั้นจะไปหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยคุณสมศักดิ์ เทพสุทินครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะกรรมการบริหารของพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องกระแสข่าว ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะครับที่บอกว่าจะเสนอให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคไปคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีถึงการปรับคณะรัฐมนตรีโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีการปรับครม.โดยให้คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยสลับไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ว่างอยู่แล้วก็ให้ทางด้านของคุณสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมโดยให้ทางด้านของอาจารย์แหม่มนะครับดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ให้ทางด้านของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน โพลแบบนี้ออกมาครับทางด้านของคุณสมศักดิ์บอกว่ายังไม่เคยได้ยินกระแสข่าวหรือว่ามีการพูดคุยกันภายในพรรคนะครับแต่เห็นจากการนำเสนอของสื่อและภายในพรรคเองก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้พร้อมปฏิเสธครับที่จะระบุความเป็นไปได้ของสูตรคำนวณดังกล่าวเพราะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่พลเอกประวิตรจะไปหารือกับพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีครับ
ไม่ทราบแล้วไม่ได้ยินโดยสารจริงและไม่ได้ยินใครพูด
สูตรนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ไม่ทราบ
อืมแต่ว่าไม่ไม่ยังไม่ได้ยินใช่ไหมหรือว่าได้ยินมีการคุยกัน
ไม่มีการคุยกัน
ไม่มีการคุยกัน
ครับ
ก็มองว่าเป็นการข่าวหรือข่าวปล่อยเพื่อทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคุณประวิตรกับท่านนายกหรือเปล่าคะ
ไม่ ไม่ทราบไม่กล้าวิเคราะห์
อืม
ครับ
แต่ว่าสูตรนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
มัน มันยากเกินไปสำหรับผมที่จะไป
อืม
เข้าใจเรื่องเหล่านี้
มองว่าสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีกับพลเอกประวิตรใช่ไหมคะในฐานะหัวหน้าพรรค
ก็ยังไม่มีการคุยกัน